สวัสดีครับ ผม P Tells สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะขอนำเสนอ ห้าสิบ ความเป็นที่สุดของประเทศไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ หนึ่ง จังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าหกสี่ ตารางกิโลเมตร สอง จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุด คือจังหวัดสมุทรสงคราม มีพื้นที่ สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ตารางกิโลเมตร สาม จังหวัดที่มีอำเภอมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ สี่ จังหวัดที่มีตำบลมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ตำบล ห้า จังหวัดที่มีเทศบาลมากที่สุด คือจังหวัดเชียงใหม่ มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เทศบาล หก จังหวัดที่มีอำเภอน้อยที่สุด คือจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดภูเก็ต จำนวน สาม อำเภอ โดยสมุทรสาคร มีอำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอบ้านแพ้ว สมุทรสงคราม มีอำเภอเมืองสมุทรสงคราม อำเภอบางคนที และอำเภออัมพวา ภูเก็ต มีอำเภอเมืองภูเก็ต อำเภอถลาง และอำเภอกระทู้ เจ็ด จังหวัดที่จัดตั้งขึ้นล่าสุด คือจังหวัดบึงกาฬ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยแยกออกจาก เก้า อำเภอในจังหวัดหนองคาย อันดับที่ แปด จังหวัดในประวัติศาสตร์ไทยที่มีชื่อเต็มยาวที่สุด คือกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เก้า จังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลยาวที่สุด คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีชายฝั่งทะเลยาวถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร สิบ อำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คืออำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก มีพื้นที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร สิบเอ็ด อำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุด คืออำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่เพียง สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร และอำเภอนี้มีเพียงตำบลเดียว คือตำบลท่าเทววงศ์ ซึ่งตำบลนี้นะครับ มีเพียง เจ็ด หมู่บ้าน นั่นหมายความว่าอำเภอเกาะสีชัง มีเพียง เจ็ด หมู่บ้านเท่านั้น สิบสอง อำเภอที่มีตำบลมากที่สุด คืออำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอเมืองนครปฐม มี ยี่สิบห้า ตำบล สิบสาม อำเภอที่ตั้งขึ้นใหม่ที่สุด คืออำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ คน สิบสี่ จังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุด คือจังหวัดระนอง มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน คน สิบห้า จังหวัดที่มีประชากรหนาแน่นน้อยที่สุด คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความหนาแน่นของประชาชน สิบเก้าจุดสองเจ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร สิบหก อำเภอที่มีประชากรมากที่สุด คืออำเภอเมืองสมุทรปราการ มีจำนวนคนทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น สี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า คน หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่เป็นกรุงเทพนะครับ แต่เพราะว่ากรุงเทพไม่ได้ใช้คำว่าอำเภอ แต่ใช้คำว่าเขตนั่นเองครับ สิบเจ็ด อำเภอที่มีประชากรน้อยที่สุด คืออำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด มีจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คน สิบแปด เกาะที่ใหญ่ที่สุด คือเกาะภูเก็ต มีพื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร สิบเก้า บริเวณที่มีแผ่นดินแคบที่สุด คือบริเวณอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มีช่วงแผ่นดินเพียง ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลเมตร หรือ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ยี่สิบ แหลมทะเลที่มีความยาวที่สุด คือแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบเอ็ด ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สุด คือทะเลสาบสงขลา อยู่ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ยี่สิบสอง ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุด คือบึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ ยี่สิบสาม แม่น้ำที่ยาวที่สุดคือแม่น้ำชี มีต้นทางจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไหลผ่านจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จนไปบรรจบกับแม่น้ำมูลในเขตจังหวัดอุบลราชธานี รวมความยาวทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ยี่สิบสี่ คลองที่ยาวที่สุดคือคลองแสนแสบ มีความยาวทั้งสิ้น หกสิบห้า กิโลเมตร อยู่ในกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า น้ำตกที่สูงที่สุด คือน้ำตกทีลอซู จังหวัดตาก สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อย เมตร ยี่สิบหก อุทยานแห่งชาติแห่งแรก คือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก และจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งรัฐบาลประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้า ยี่สิบเจ็ด อุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ที่สุด คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบแปด อุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งแรก คืออุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งรัฐบาลประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ยี่สิบเก้า ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือ ดอยอินทนนท์ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันเก้าร้อย เมตร อยู่ที่อำเภอจอมทองและอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สามสิบ อำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย คืออำเภอเบตง จังหวัดยะลา สามสิบเอ็ด ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือตึก Magnolia Waterfront Residences at Icon Siam หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อไอคอนสยาม สูงทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า เมตร มีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชั้น รวมดาดฟ้า สามสิบสอง พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือหลวงพ่อใหญ่ ตั้งอยู่ที่วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สูง เก้าสิบห้า เมตร สามสิบสาม ตู้ไปรษณีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือตู้ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีความสูง สามจุดสอง เมตร เส้นรอบวงที่ฐาน สองจุดหกห้า เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบสี่ เสาธงที่มีความสูงมากที่สุด คือเสาที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความสูง แปดสิบ เมตร สามสิบห้า สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรก คือสะพานพระรามหก สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ หก สามสิบหก สะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย คือสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้ามทะเลสาบสงขลา จากอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ไปยังอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ระยะทางรวม ห้าจุดสี่ห้า กิโลเมตร สามสิบเจ็ด สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งแรก คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ช่วงระหว่างจังหวัดหนองคาย กับนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว โดยเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด อำเภอที่อยู่เหนือที่สุดของประเทศไทย คืออำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สามสิบเก้า อำเภอที่อยู่ทางตะวันออกที่สุด คืออำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สี่สิบ อำเภอที่อยู่ทางตะวันตกที่สุดของประเทศไทย คืออำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่สิบเอ็ด อุโมงค์ที่ยาวที่สุด คืออุโมงค์ขุนตาล ใช้เป็นทางลอดผ่านของรถไฟสายเหนือ ตั้งอยู่บริเวณเขตติดต่อ ระหว่างอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตร เริ่มสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สี่สิบสอง ถนนเลียบชายทะเลที่ยาวที่สุด คือถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ จังหวัดจันทบุรี สี่สิบสาม พระที่นั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือพระที่นั่งวิมานเมฆ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นพระที่นั่งถาวรองค์แรกในพระราชวังดุสิต สร้างขึ้นด้วยไม้สักทองทั้งหลัง เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ห้า สี่สิบสี่ ถนนแห่งแรกของประเทศไทย คือถนนเจริญกรุง โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยห้า แล้วเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด สี่สิบห้า สนามบินแห่งแรกของประเทศไทย คือสนามบินสระปทุม เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สี่สิบหก เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของไทย คือเขื่อนศรีนครินทร์ มีปริมาณกักเก็บน้ำสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุด คือจังหวัดเชียงราย สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ส สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร สี่สิบแปด ส่วนที่กว้างที่สุดของประเทศไทย จากตะวันออกถึงตะวันตก คืออำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ถึงตะวันตก คืออำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางรวม เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สี่สิบเก้า สายทางรถไฟที่มีระยะทางยาวที่สุด คือทางรถไฟสายใต้ เริ่มจากสถานีรถไฟกรุงเทพ ผ่านจังหวัดนครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา จนถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร อันดับที่ ห้าสิบ ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย คือธนาคารไทยพาณิชย์ หรือที่รู้จักกันดีในนาม เอส ซี บี เริ่มบริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้าสิบ ความเป็นที่สุดของประเทศไทย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ